ห้าปอนด์ในรุ่นเดียวกับขาวซ้ายอ่ะที่คว้าแชมป์โลกของสมาคมมวยโลก ในรุ่นจูเนียร์แบนตัมเวท อ่ะมาเริ่มยกหนึ่งนะครับ วันนี้เหมือนเดิม ในนามของ ซี พี เมจิแล้วก็ไก่ย่างห้าดาวต้องขอบคุณดรพงศ์วิเศษไพฑูรย์นี่ไม่ต้องห่วงให้ก็ให้อย่างเดียว แล้วก็โตโยต้ามองไปที่เคมอเตอร์คุณวิเชียรสมภพรุ่งโรจน์โอ้ยโดนหมัดก้นกระแทกโดนนับเลยโอ้ยยังไม่ทันดูดีเลยอาราเบียน
นี่แหละครับเรื่องของหมัดมวยครับนับแปดไปแล้วครับ โอ้โหพอบอกว่าส่งน้องชายมาล้างตาให้ครับ จัดก่อนเลยครับเพชรโทเอาครับปลดล็อกได้แล้วครับ เพชรโทไฟเตอร์มวยไทยครับ นักสู้จากนครศรีธรรมราชวัยสิบเจ็ดนะครับอาราเบียนนั้นสิบเก้าสตอเดือดตั้งแต่หัววันเลยครับคุณสุทธิพงศ์
ครับโอ้โหอ้าวไม่แน่นะครับมาตอนนี้ไม่ต้องดูชั้นดูเชิงแล้วครับฝ่ายน้ำเงินโอ้ก็เมื่อกี้ตามกติกาแล้วครับมาพอโดนอาวุธคู่ต่อสู้ปุ๊บนวมแตะพื้นเรียบร้อยเลยครับโดนนับมาโดนนับครั้งแรกครับแล้วก็ต้องระวังตัวดีๆนะครับมาถ้าเกิดโดนรอบสองนี่ยุ่งนะครับ
อ่า อ่า อ้าวมาดูโดนนับนะเสียไปสองแต้มแล้วนะเนี่ยถ้าบอกเกิดว่าตัวปลายยกแก้ไม่ได้นะครับอาราเบียน แม่เพชรโทนี่ก็มาแบบ รวดเร็วเลยอ่ะคราวที่แล้วโดนริตตี้ต่อยนับ งานนี้ก็เลยต่อยคืนมั่งอ้าว
นี่ครับเรื่องของหมัดมวยครับเผลอไผลใจลอยไม่ได้ครับ สับมือก็ออกอาวุธได้ทันทีครับ บางคนก็ติดแล้วครับ เครื่องอาจจะยังไม่ร้อนยังเผลอไผลยังใจลอยอยู่ครับ ขณะที่ว่าไหว้ครูมาแล้วนวดตัวมาแล้วอบอุ่นร่างกายมาแล้วครับ ที่แน่ๆยกนี้เสียสองแต้มแล้วครับทางท่านของอาราเบียน อ้าวแล้วครับงานเข้าแต่หัววันเลยครับคุณสุทธิพงศ์
ครับว่าเมื่อสัปดาห์ที่ผ่านมาลูกศิษย์ของหนุ่มโบ๊ทครับกับปิตันก็ไปโชว์ฝีมือครับเอาชนะน็อกเพชรธนงนะครับ ว่าหกวินาทีสถิติโลกแต่เมื่อกี้
โอ้
แค่นับเมื่อกี้แค่นับครับยังไม่ถึงกับน็อก
อ้าว มาบนเวทียังไงก็ยังมีโอกาสนะแค่ต้นยกเอง มวยต่อยตั้งห้ายกมวยไทยเนี่ย แล้วก็ต่อยยกละสามพักสองด้วยนะเยอะนะ ไม่ได้ต่อยสองพักหนึ่งนะครับ มวยสากลแล้วก็ต่อยสามพักหนึ่งนี่มวยไทยต่อยสามพักสองเอ้า
ดูเวลาที่เหลือครับแต่ว่ายังสบายสบายครับอาการของอาราเบียนนะครับ จากสงขลาครับคู่นี้ อ้าวครับ หนึ่งนับมีความหมายหรือเปล่าโชคดียังเป็นยกต้นๆอย่างที่คุณสมิงขาวเรียนไว้ครับ เวลาที่เหลือยังพอมีครับ สอง สาม สี่ ห้าเดี๋ยวจะเป็นอย่างไรครับ จะพลิกกันตีตลบครับเดี๋ยวติดตามครับคุณสุทธิพงศ์ครับ
ครับมาสัปดาห์ที่ผ่านมานี่พลิกอุตลุดทุกคู่เลยครับมาดูคู่นี้อย่างที่เรียนไว้ครับฝ่ายแดงนี่มาพี่ชายเคยเคยแพ้น้ำเงินมาแค้นครับอมิง
อ้าวอ๋อพี่ชัยเคยแพ้น้ำเงินมาแล้วนะอ้วนนี้น้องน้องน้อง ไม่รู้ว่าได้นับไปแล้วหมดยก
รุ่งบนเวทีตามกันต่อครับ
อ่ะเดินหน้ากันต่อไปครับได้หนึ่งนับครับสองแต้มครับ เวลาที่เหลือของอาราเบียนครับคุณสุทธิพงศ์ครับจะเป็นอย่างไรครับ
โอ้โหนี่ครับมหาโชคดีนะครับว่าโดนเพียงแค่ยกแรกเพราะฉะนั้นยังมีอีกสี่ยกครับพี่นกแล้ววันนี้ต้องขอบคุณนะครับ โอ้ยจงไทยเจี้ยนหมิงเอี้ยวเอี้ยกรุ๊ปจำกัดครับจิวเจิ้นปุ่นเซินเจียวหนานจิวเจิ้นอีชี่ขอบคุณคุณวิชัยกิจอิทธิครับกรรมการผู้จัดการบริษัทเจริญสุขเภสัชหุ้นชิวจำกัดสมเกาหลีตังกุยจับเครื่องดื่ม จี เอส ดี ตาสมเกาหลีตังกุยจับพร้อมด้วยเครื่องดื่มสม โอ ที ขอขอบพระคุณครับ
เอา เอาเอาเอาเนี่ยแทงแล้วแทงแล้วแทงแล้วไม่รู้ว่าต่อยแล้วเอาให้มันรู้ดีรู้รอดไปเลยอ่ะ อยากให้ผมโดนนับทำไมอ่ะผมก็เลยโมโหเร็วหน่อยสิ
อ่าครับน่าจะเป็นชนวนระเบิดแล้วครับ สตอเดือดแล้วครับคู่นี้ลุยแหลกแล้วครับอาราเบียนสอสปาร์คยิม บังลีสั่งลุยแล้ว สองแต้มยกที่ผ่านมาสอง สาม สี่เริ่มจะเสียบครับ ยัดไส้กันทุ้งเข้าไปครับคุณสุทธิพงศ์
ครับมา มาซ้อมอยู่กับพี่พังลีครับเพราะฉะนั้นไม่ต้องห่วงปีใหม่เอราวัณอย่างนี้แสนสนเอราวัณอย่างนี้ประเภทเด็กดื้ออือหือ
อ้าวมีสิทธิ์มีสิทธิ์ ไม่รู้ว่าใครเป็นใครแล้ว เอานายแล้วนายล้วนๆนายล้วนๆนายล้วนๆอาราเบียนเอาศอกมา เอานายไปตีมา ดูเดือดดูเดือดดูเดือดนี่นับจากจิวเจิ้งไปด้วยท่านดรพงศ์นี่มีรางวัลให้อีกทั้งห้าดาวไก่ย่างด้วยเอา
เอาครับ ออกไปนี่ตะคุบคีบคอเลยครับทางด้านของอาราเบียนครับวงในล้วนๆครับ ซ้ายนำร่องต้องอย่าเพลินนะครับ ทางด้านของเพชรโทนั้นกะจะจิ้มหมัดอยู่แล้วแต่ว่าตอนนี้ไม่มีช่องไฟแล้วครับ ไม่มีช่องไฟแล้วคุณสุทธิพงษ์พัวนัวพัวพันไปเรื่อยครับ
โอ้
รบถึงตัวแล้วครับอาราเบียน
โอ้พี่นกครับมาดาร์บี้แมตช์เมืองสตอมาร่อยจังฮู้ร่อยจังฮู้ จ้าอาราเบียนอาราเบียนเพชรโทอุ้ยอุ้ยอุ้ยมาหมิง
เฮ้ยเออเอออย่านะอย่าหยุดนะอย่าหยุดใครหยุดเป็น
อุ้ย
เป็นเรื่องนายรุ่นล้วนเอาหมัดไป เพชรโทเพชรโทแดงอาราเบียนอาราเบียนโอ้ยแทงสวยฟันไป ทะเลาะอย่างเดียวทะเลาะดูเดือดดูเดือดดูเดือด
นี่ครับ กลายเป็นจุดพลิกเกมไปเลยครับหนึ่งสองไม่ต้องมาถามชื่อแซ่เยอะครับ พอเกมมันโดนต่อยโดนนับก็พลิกผันเลยครับทีนี้ อ้าวครับต้องดูระบบหายใจตัวเองด้วยครับอาราเบียน บี้ได้ตลอดหรือเปล่า แม่แต่เริ่มทำดีครับเริ่มทำดีครับแม่โดนทำท่าจะตัวแข็งเหมือนกันครับเพชรโทคุณสุทธิพงศ์
ครับโอ้ยนี่ครับมวยมันวันศุกร์มวยมันวันศุกร์เล่นใหญ่จัดหนักจัดเต็มโอ้ยตอนนี้ยังไงครับวงในวงในกรรมการแยกก่อน
เอามาลุ้นกันต่อนี่แหละ เปิดเปิดรายการเปิดรายการมาแย่รังแตนมาแย่
หนุ่มโบ๊ทคุณณัฐเดชวชิระรัตนวงศ์รวมถึงสาสกุลยิมครับตลาดกลางลาดสวายลำลูกกาคลองสี่นึกถึงอุปกรณ์มวยครับต้องยี่ห้อพรายภายใต้การรับรองคุณภาพจาก Petchyindee อะคาเดมี่ขอบพระคุณครับ
อ่ะเดินหน้ากันต่อไปครับครึ่งทางครับ แม่เขตพื้นที่นี่ติดกันครับสงขลากับนครศรีธรรมราช ยกหนึ่งโดนนับยกสองลุยแหลกยกสามเป็นอย่างไรคุณสมิงขาวครับ
อ้าวลุยที่น้ำเงินต้องลุยที่อาราเบียนเพชรโทเพชรโทต้องทนให้ได้นะต้องทนให้ได้นะ วัดกันที่หัวใจแล้วโดนนับยกหนึ่งโมโห โมโหล้างเอาเสียบให้ได้เสียบอีกเสียบได้ไหมเอา อะไรนะก็เกิดได้
ศอกศอกก็มาครับโอ้โหเดี๋ยวต้องดูครับถ้ามีแผลแตกนี่เข็มละห้าร้อยบาทนะครับจากแอนตาซินก็เป็นสวัสดิการค่ารักษาพยาบาลให้แต่ว่าตอนนี้แม่มีเมามีเอียงด้วยครับโอ้ย
อ้าวครับรุกหนักเลยครับอาราเบียน โอ้โหดูไม่มีใครยอมใครครับคู่นี้ ภาษามวยนี่หัวชนกันแล้วครับปลายเท้าเหยียบปลายเท้าแลกกันเลยอ้าว
เอ
เรียบร้อยหรือเปล่าครับอีกหนึ่งนับแล้วครับเร่งเยอะเกินไปเจออะไรครับ
ศอก
เจออะไรคุณสมิงขาว
โอ้ยดูศอกดูตาปรือเอาอีกหมัดหนึ่งอีกหมัดหนึ่งอีกศอกหนึ่งพระรามจองถนนทีเดียวความขม้าลงไปกรรมการไม่นับชูมือดีกว่า คลาเลยนะครับเป็นนั้นว่าเพชรโทนะครับไฟเตอร์มวยไทยชนะอาราเบียนสอสปาร์คยิม ยกสามนะครับเดี๋ยวขอดูภาพหน่อย ลูกไหนนะครับโอ้โหแกก็นำเลยทีเดียวโอ้ยกหนึ่งแก ซัดไปได้นับ แล้วก็ทำท่าเอียงๆเหมือนกันนะ นี่มาดูนะครับแม่สุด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  น็อกยกสามเลยจับแพ้ไปเลย นี่สองนับ แล้วก็อีกทีหนึ่งก็เรียบร้อยคุณหมอ จิรศักดิ์ขึ้นไปแล้ว เอาดูไปก่อน นี่แหละ คุณหมอต้องดูอาการด้วยนะดูอาการคุณหมอจิรศักดิ์เอามาดูนี่ไฮไลท์ฟันไปแล้วเอียง ลูกนี้ ยางยางศอกโอ้โหทัดมาลาคว่ำอีกทีหนึ่งโอ้ปากสาวแหวกรังเข้าไปเอียงเอียงกระเทเล่เลยทีเดียว แม่มวยนี่มวยไทยนี่ทุกลูกนะครับนี่ความขม้าลงไปลูกนี้ โอ้โหแต่ว่าก็สู้นะอาราเบียนน่ะ สู้สู้แต่ว่ามันไม่ไหวอ่ะโดนเมาจำบ้านเลขที่ไม่ได้เลยอ่ะ นี่แหละครับได้ทีขี่แพะไล่ไปแล้วอ่ะโอ้